จับเรือขนยาเสพติด 1.9 ตันในน่านน้ำอินโด ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสรชล.เร่งประสานกองทัพเรืออินโดนีเซียหลังมีรายงานการจับกุมเรือประมงต้องสงสัยลักลอบขนยาเสพติดบริเวณน่านน้ำเซอร์ลัดดูเรียนใกล้จังหวัดหมู่เกาะเรียวเมื่อ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา เรือที่ถูกจับชื่ออังโตโต 99 ตามรายงานระบุว่าเป็นเรือไทยแต่จากการตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลเรือไทยไม่พบข้อมูล ทางการอินโดนีเซียตรวจพบยาเสพติดบนเรือรวมกว่า 1.9 ตันแบ่งเป็นเมทแอมเฟตามีน 705 กิโลกรัม และโคเคน 1.2 ตันคิดเป็นมูลค่ากว่า 428 ล้านดอลลาร์สหรัฐจับผู้ต้องหาได้ 5 คนเป็นชาวไทย 1 รายและชาวเมียนมา 4 รายไม่มีเอกสารแสดงตัวตน ขณะนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวที่เมืองบาตัมและอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลโดยสำนักงานปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติอินโดนีเซียและสรชล.ไทยเดินหน้าตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันสัญชาติของเรือ และเตรียมขยายผลหาต้นตอเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติที่เกี่ยวข้องต่อไป